ตัวนี้เพราะของเดิม เวลามีทรายแล้วทรายจะ หกและไหลเข้ามาในช่องนี้ เวลาปัดฝาดมันจะเข้ามาในใต้นี้จะสะสมใน ท้องรถนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวใหม่กันจะเป็นยังไงครับผม มาดูสินค้าที่เราสั่งซื้อมาจากร้านนี้ดูกันครับว่าจะดีแค่ไหน เห็นไหมครับเวลานั่นปุ๊บจะมีเศษทราย ถ้าเราปัดปุ๊บ ทรายจะเข้ามาในนี้หมดเลยครับ เห็นไหมครับ มันจะจำปาสะอาดยาก ถ้าเราไม่มีเครื่องฝุ่นก็จะเช็ดยากทรายจะเข้าในนี้หมด เรามาดูสินค้าที่เราซื้อมาจากทางร้านนี้ว่าเป็นยังไง ใส่ปุ๊บ พอดีเลยครับ ล็อกได้ พอดีตัวเก่า พอดีเป๊ะโทษนะครับวางโทรศัพท์แป๊บนึง พอดีเป๊ะ เข้ารูป สวยงามครับ ถูกใจผมเลยครับ หาอย่างนี้มานานแล้วครับ นะหมดปัญหาเรื่องทราย ล้นออกไม่ล้นแน่นอน ทรายอยู่ปุ๊บเก็บเททิ้งได้เลยผมคิดว่าหมดปัญหา ทรายสะสมสำหรับคนรักรถผมว่าถือว่าสุดยอดครับ